มาเกี่ยวกับเครื่อง Windows สิบ นะคะ ก็เตรียมไว้บทพอไว้เลยนะ นะฮะ ดูแป๊บหนึ่ง Windows สิบ Windows สิบ นะฮะ อ่าก็รอก่อน รอ ช่วยด้วย อ่ะ ปิด รอ อ่ะ มีมีรูปหมุน Welcome มันจะเปิดให้เองเลยเนี่ย จะมี อ่ะ เข้ามา Start นะ ถ้าเรามันจะมีหลายอันเลยนะ ถ้าเรากดเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะฮะผมจะมาแนะนำกับเครื่อง Windows สิบ นะ ถ้ากดที่อักษรใดมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ อ่ะ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่ ดูใหม่แป๊บนึงนะ กด กดที่อักษรใดแบบเนี้ย มันก็จะขึ้นแบบนี้ ที่ถ้าอักษรในมีแบบสีขาวก็คือมันใช้ได้ พอเรากดเข้าไปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ นี่แล้วมันตรงนี้ล็อก อันอันนี้ก็จะเป็นปุ่ม power นะคะ ก็จะมีเยอะเลย